何もかも壊れた世界でわけもわからないままに触れた優しさがまた怖くて、穴の開いた心の隙間埋めてくれる人は君なの。選んで Better Life。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้มีคนขอให้ทำตัวละครเนียนั่นเองนะครับผมก็เลยจัดให้กับตัวละครสาวโอตาคุอกเบนและอดีตของเธอจะเป็นแบบไหนความสามารถของเธอจะมีอะไรบ้างก็ไปรับชมกับตัวละครภาค 4 ในคลิปนี้กันเลยตัวละครฮอนโจเนียสัดส่วนหน้าอก 76 เอว 59 สะโพก 80 ส่วนสูง 168 เซนติเมตร เกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์ อายุทางร่างกาย 18-19 ปี อายุจริง 45-47 ปี ชื่อนามปากกาคือฮอนโจโซจิ status ของเนีย ความแข็งแกร่ง 60 ความสมดุล 59 พลังวิญญาณ 142 ความเร็ว 64 สติปัญญา 245 ชุดอภรณ์จิตของเธอ เป็นชุดเมชีสีดำบาง และมีทูตสวรรค์ประจำตัวคือราซีเอลมีรูปร่างเป็นหนังสือที่มีความสามารถล่วงรู้ทุกสรรพสิ่งได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไร ราซีเอลก็ค้นหาตามที่ผู้ใช้อยากจะรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตหรืออนาคต หรือรหัสลับความในใจ ทุกสิ่งราซีเอลหาคำตอบได้หมด เหมือนเป็น Google ในฉบับทูตสวรรค์เลย และยังเขียนอะไรลงไปในนั้น ก็จะเป็นความจริงตามที่ผู้ใช้ต้องการ แต่ว่าทางเนียเนี่ยไม่ถนัดเขียนบรรยายให้เห็นเป็นภาพ เลยวาดรูปแทนซึ่งได้ใช้เวลานานกว่าเขียนตัวหนังสือเป็นอย่างมาก และเธอก็มีร่างพลิกผันด้วย จอมมารที่เธอใช้ก็คือเบลเซบับ เป็นรูปแบบหนังสือปีศาจที่มีความสามารถเหมือนลาซิเอลทุกประการ เพิ่มเติมคือการสร้างร่างโคลนนิ่งออกมาได้ เนียสร้างปีศาจเงาออกมาและใช้ปากกาขนนกเขียนตัวหนังสือกลางอากาศ เพื่อเขียนคำสั่งให้ทุกสิ่งเป็นจริงได้โดยที่เธอต้องการ โดยไม่ต้องวาดรูปแบบลาซิเอลเลย และเบลเซบับยังสามารถเอาไปสร้างภูตเทียมอย่างนิเบลคอร์ได้ด้วย ซึ่งคนที่ใช้ก็คือไอแซคเลเพลัมเวสคอร์ดนั่นเอง และเบลเซบับก็มีความสามารถลับนั่นก็คือ หอสมุดมายา เมื่อใช้ท่านี้จะมีเบลเซบับขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมาและดูดศัตรูเข้าไปในโลกแห่งหนังสือ เพื่อขังเอาไว้ในโลกนั้นเป็นโลกแห่งนิทาน ที่ผสมผสานปนเปเรื่องเล่าต่างๆไว้ในนั้น อดีตของฮอนโจเนีย ในอดีตเมื่อ 27-28 ปีก่อน เนียได้ทนทุกข์ทรมานและหมดกำลังใจที่จะมีชีวิตต่อ แต่มิโอะก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าเนีย และมอบไซฟิล่าลาซิเอลให้กับเนีย จากนั้นเนียก็ได้ไปเป็นนักเขียนการ์ตูน และใช้ลาซิเอลตรวจดูความในใจของพวกเพื่อนๆ ที่เนียได้พบและได้คบกับพวกเธอ ต่อหน้าพูดอีกอย่าง ลับหลังพูดอีกอย่างทำให้เนียไม่เชื่อใจมนุษย์ 3D อีกต่อไป และเชื่อใจแค่ตัวละคร 2D เท่านั้น เธอเป็นนักเขียนการ์ตูนตามความฝันของเธอจนสำเร็จ และเป็นผู้เขียนผู้โด่งดัง โดยใช้นามปากกาว่าฮอนโจโซจิ โดยเธอแต่งเรื่องที่มีชื่อว่า Silver Bullet และขายดีเทน้ำเทท่า เธอตัดขาดจากการติดต่อจากโลกภายนอกทั้งหมด และมีความสุขกับตัวละคร 2D ที่เธอเชื่อใจ และหมกตัวอยู่ในห้องไม่ยอมออกไปไหน แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ถูก DEM ลักพาตัวไปทรมานอย่างหนัก เพื่อจะให้เธอพลิกผัน แต่เนียในตอนนั้นหมดอาลัยตายอยากกับมนุษย์ไปแล้ว ก็เลยไม่สิ้นหวังอะไรทั้งนั้นทำให้ไอซ์จนปัญญาที่จะทำให้เธอพลิกผัน เลยล้างสมองเนียเมื่อ 5 ปีก่อนทิ้งไป และจับใส่ตู้คอนเทนเนอร์ จนมาเจอกับชิโดตอน Overheat พอดี เธอขอร้องให้ชิโดช่วยทำให้ชิโดอาละวาดไปทั่วและยิงพลังโดนเครื่องบินที่ขนเนียมาจนร่วงลงมา และเธอก็หนีไปได้ แล้วก็มาเจอชิโดในภาค 4 นั่นเอง และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของฮอนโจเนียครับ เป็นผู้ที่น่าหดหู่อีกคนเลยก็ว่าได้ ถึงเธอจะทำตัวร่าเริงตลอดเวลา แต่ข้างในของเธอเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส ถ้าไม่ได้ชิโดช่วยเธอคงไม่เชื่อใจตัวละคร 3D อย่างคนจริงๆไปตลอดกาลแน่ๆ แล้วก็ถ้าใครอยากจะอ่านเรื่องราวของเธอก่อนใครก็ไปซื้อนิยายเล่มที่ 13 มาอ่านได้เลยนะครับ หรือว่าจะรอภาค 4 ฉายเดือนเมษายนก็ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วย สามารถโดเนทได้ที่ True Wallet ได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม